เมื่อสูงค่าเมื่อสูงค่าพ่อแม่พี่น้องเขาตั้งเซ็งค่ะเนาะ เมื่อในอ่อนพี่น้องเขามาเหลทัดลอยย่นค้ำไหนค่ะเนาะ ทัดลอยย่นค้ำในอยู่ไปเหนือวันสายท่วงไหนค่ะเนาะอ่าเมืองพงค่าตรงเวียงตะขี้เล็กไหนค่ะเนาะ เมื่อเดียวเขาก็มามีอยู่เนื้อท้าเดียวนะคะ นะคะเนาะเมื่อเดียวติดจบพี่น้องเขาเมื่อเลดด้วย อ่าจอมหิมหอมทัดมีอย่างหลายๆนะคะเนาะ ในเปลี่ยนหอเจ้าเมียก้นอินนะคะ ตัวค่ะอ่าในติเป็นหอเจ้าเมืองนะคะ เขาเข้ากับตัวตั้งในค่ะว่ามีสังหลายๆนะคะเนาะ ใช่ ค่ะเด็ดจบพี่น้องเขาขึ้นเมื่อเต้ยตั้งเนินนะคะเนาะ มันในก็เต้ยก็ก็มาหน่อยค่ะเนาะ ใจยีนนนั่งจันตีบนะคะ <laughs> กำมาติดจบพี่น้องเขาขึ้นเมื่อแอวเต้ยตั้งเนินนะคะเนาะมันตีหันวิวตรงเมืองตะขี้เล็กเสียงมดนะคะเนาะ กวนมันนำค่ะวันตีเลวันกำค่ะเนาะ อ๋อค่ะกำในเตวันพี่น้องเขาขึ้นกะตุ้ยตั้งเหนือทัดในค่ะเนาะ อ๋อค่ะเมื่อเดียวเขาเขาเตวันพี่น้องเขา ขึ้นกะตุ้ยตั้งเหนือทัดนะคะเนาะถอดแคบไว้ตีตีนขึ้นไหลทัดยาวนะคะเนาะเฮาเตเตียวตีน ฝ่ามือนะคะ ที่นี่เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ค่ะพระธาตุเก่าแก่ที่มีมาอย่างยาวเข้าหึงนะคะเนาะ อ่าถึงมาย้ำมือเดียวก็ได้ บูรณะ อ่าเฮ็ดใหม่นะคะ เป็นธาตุเก่าแก่เต้ๆนะคะ สร้างบูรณะยังไปเย้าโตเตินนะคะเนาะ อยู่ตั้งในเตหันวิวเมืองนะคะ ตัวลงกาตั้งในเป็นเมืองพงนะคะเนาะ บ้านอันเฮาหันอยู่เมื่อเดี๋ยวนี้เป็นบ้านห้วยดินล้ำนะคะ ครับในบ้านห้วยดินล้ำ กวนกึ้นนั่นนะคะ บ้านตีใหญ่เหลือเปิ้นใน เอิงเมืองตาขี้เหล็กนะคะเนาะ บ้านห้วยดินล้ำค่ะ
ยังนั้นกันตาปล่อยไว้เจ้าโนไทยก็เบาสังวังสองเบาหูเบายานกันกวนอยู่ยังกัน ยังยินหันเบาเทเจ้ามันก็มนสันเป่ากาถาก็กลายเป็นนาตาผู้ดูมากวนเจ้าเจ้าก็ซ้ำมนเป่าเกกาถา บังเกิดเป็นคุณมาสักกาบคือหน้าหวังมีตูยังซ้ำเป่าเมืองงู
ในค่ะพี่น้องเขาค่ะพออยู่ตั้งเหนือทัดในเตหันในตรงเว้งตาขี้เหล็กในค่ะเนาะหันดีเด้อเปิ้นนะคะ เจ้าพี่น้องเขาเลียบทัดหนึ่งรอบในค่ะเนาะ ในค่ะเฮาก็เลียบจบกันนะคะเนาะ
ของก็มาวันดาของก็มาอาบูชาของก็มาดีละคุยโตสูของก็มาโอตาตัง ของก็มาเป่ากินเป็นเล่นเสือเล่นเสือของสวยกาตาสักของก็มาคับและมาสวยตังน้อยเป็นจุ่ม ของก็มาที่ความคุ้มและมีบาทของก็มาตั้งสุภาพนายนายยังมีไฟใจคนไปตั้ง